หมู คอหมูย่างหมูย่างไม่ใช่คอ หมูย่างกับตำแตง ที่ที่เราอยู่ ไม่มีมะละกอ แล้วก็ไม่มีร้านแบบ Asia shop อะไรแบบนั้นไม่มี มีแต่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป เพราะฉะนั้นอย่าถามหามะละกอกับพริก ไม่ มี
Why are you making a video?
เขามาก็ไม่อยาก make ไง อยู่มาเข้าไหม
You making a video for everyone?
ได้อะ
You don't have videos?
ได้อันนี้ก็ใส่พริกผงเอา มีแต่พริกผง คุณป้าคนเนี้ยเขาอยู่หน้าบ้านเราทำไมยูบอกว่ายูไม่รู้อ่ะ
Mom, can you help me play this game? I don't know how.
แม่กินข้าวอยู่
How dare you?
หึ
I said, how dare you?
ที่เราเจอเจอเทสเทสเมื่อเช้าอ่ะเนี่ยบ้านคุณป้าเขาอยู่คุณลุงกับคุณป้าอยู่ฝั่งตรงข้าม
Mom, ไม่ใช่นั้น
นี่หลังนี้ แล้วแม่บอกว่าคุณป้าอยู่ตรงไหนเธอบอกว่าคุณป้าอยู่ไกล คุณป้าอยู่ตรงข้ามบ้านเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นอันนั้น that's no that's our that's our car washer.
น้ำ
That's the neighbor house. They you mean that?
ใช่บ้านคุณป้า
No, that's our that house is the car our our that's our car. They clean our cars.
โอเคโอเคคุยกับเธอคุยทั้งวัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็รู้อ่ะ You don't know.
อ้าวไม่รู้ยังไงก็คุณป้าขับรถกับเทสเข้าบ้านตรงนั้นเปิดประตูเข้าบ้านอยู่เธออะไรของเธอ
No, they they walk. I just they that's not that's not our house. That got the other guy. That the, our our house, Masina house is is far away. That's not our house and that. Okay?
This is second house ของเขา
อันนี้เหรอ
house ที่เราไปนอนน่ะอีก house หนึ่งที่ close to the airport อีกอันนึง อันเนี้ยอีกบ้านหลังหนึ่งของเขา เขาอยู่ที่เราไปนอนด้วยหนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้ด้วยหนึ่งหลัง
How did you know that?
No สิ
ไม่รู้มา
ก็เมื่อเช้าเขาเดินตรงนี้เดี๋ยวมันล้มบอกว่า อย่าจับเก้าอี้ กับโต๊ะ เมื่อเช้าแม่เขาลงเข้ากับเพชรตรงนี้
You mean that house?
นี่
อันนั้นเหรอ
อืม
That's not that's house. That's a clean washer. That's our that's our neighbors.
โอเค
They clean our cars.
อืมอืม
You, it's far away.
อืม
You mean this house? That's that's not close to the airport.
ก็คุณป้าน่ะเขามีบ้านหลังนี้อีกหลังนึง เธอยังจะมาเถียงอีกเขาก็เข้าไปกับเท็ดตรงนั้นไง
I don't know what you're talking about.
อืม จะไปรู้อะไร เธอไม่รู้อะไรเลย พูดภาษาอังกฤษด้วยพูดภาษาไทยด้วยไม่คุย ลูกฉัน ฟังออกแต่ไม่พูด พูดยากเหลือเกินพูดภาษาไทย แต่จะ ฟังรู้เรื่อง
I don't know what you're talking. I know, I know that, and you don't know.
อืมอืม โอ้ยโอ้ย ไม่ใส่พริกผงเอา เพราะว่าแม่มีพริกอุ้ยขอโทษ
Yeah.
โอ้ยพริกเป็นเม็ด เหมือนบ้านเรา มี แต่ว่ามันเม็ดใหญ่ๆอะ เหมือนพริกหยวกเนี่ย
I didn't die, I just did it.
เพราะถ้าจะซื้อ ก็ต้องไปซื้อห่างอีก หนึ่งชั่วโมงจากบ้าน อีกเมืองนึง
Mom?
อืม อะไร
You know, this is not our house. See the picture? That's not our house.
เทสเฮาส์อยู่นั่นแหละ
That's not our house. They, Grandpa told me uh, is a, is a washer thing in there, so that's our washer car. You don't know.
เขานอนที่นี่ เขาขับรถเข้าคนนี้แล้วเท็ดก็นอนอยู่นี่
That's not his house.
เอ้าเดี๋ยวคอยดูนะ เขาขับรถเดี๋ยวเขาไปเดเรนโกมาเดี๋ยวเขากลับมา เขาไปอีกเมืองนึงเดี๋ยวเขากลับมาอยู่แล้วเขาจะขับรถเข้าบ้านอะไรคุณป้ากับคุณลุงอะ
No, that's why it don't work anymore.
They work, they still working. เขายังทำงานอยู่นะลูกคุณป้าก็ทำงานอยู่ แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ทำแต่ว่าไม่ต้องทำทุกวันเพราะเขา
ไม่ไม่ไม่
เขาไปบ้าง แต่ไม่ต้องไปทุกวัน
No, sometimes they live there. That's not our house.
ก็ไม่ใช่อาเขาอาเขาอยู่นี่
And that's not Macinda's house.
คุณลุงคุณลุงเปิด ครีม
No, it's, it's far, far away. It's on a mountain.
ว้า
Remember, you go far away. And you don't know.
คุยกันถึงพรุ่งนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
You, you, that's not our house.
ไม่ใช่แม่รู้แล้ว นั่นบ้านคุณลุงกับคุณป้า ที่เราไปนอนนี่
นั่นนะ นี่เหรอ
อืม ที่เราไปนอนที่เมืองไกลๆอ่ะที่ไปรับแม่ที่สนามบินอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ตรงนู้น you ไม่รู้
เธอคอยดูนะ เขาออกมาจากบ้านนั้นกับเท็ดนะ วันหลังอ่ะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะ
No, there.
เพราะคุณก้าวกล้ากลับวันอังคาร คุณป้าจะอยู่นี่อีกถึงวันอังคาร Tuesday
Oh.
แล้วอยู่คอยดูนะคุณป้ากับเท็ดกับคุณลุงจะออกมาจากบ้านนี้
Oh, you're right.
ใช่ไหม
Yeah.
เอ้าอยู่ดีมาบอกว่าฉันใช่เหรอคุณอยู่โรงแรม
You like a chef, Pepe. Give me water. I come from desert. Give me water.
เดี๋ยวเพิ่ง
Give me water.
แป๊บนึง
I want water.
ไปนั่งรอเดี๋ยวแม่เอาให้แม่ก็จะกิน water เหมือนกัน เดี๋ยวมาม่าเอาให้ไป
I wanna drink.
ระวังอืมโอเคโอ้ย
What? What?
โอ้ย
What? It's, it's trash out here?
เดี๋ยวเขาจะกินน้ำอีก
Really want garbage.
ไปไหนกัน
What?
สำลักน้ำ
Huh?
ตำแตง ไม่ได้ตำนะเหมือนคนคนเอาโคเลโคเลโคเล เพราะว่าไม่มีครก คือกินได้แค่นี้ก็คือมีแต่แตงกวากับมะเขือเทศมีมะนาว แต่เป็นมะนาวลูกใหญ่ พริกไม่มี
Yeah. You want to play shooting?
ไอ้พริกผงเอาไปจากบ้าน
I just, I just keep, I went to shooting. I'm a military.
เหรอ
Yeah.
จะเป็นเหมือนพ่อเหรอ
Uh-huh.
อ๋อจะเป็น military เหมือนพ่อ อ๋อเธอจะเป็น soldier เหมือนพ่อเหรอ
Yeah, I'm a military. I know how to shoot guns.
ดูไม่มีทางได้เป็นหรอกมาม่าไม่ให้พอดีก็ไม่ให้เป็น
I wanna be.
เป็นเหมือนดาไหมนะ
I know how to be a military.
ไม่ได้มาแม่ จะเป็นไม่ได้แต่ดาก็ไม่ให้เป็นลูก
Yeah, I'm a military. I know how to shoot the gun.
มาก็อยากให้เป็นแต่ว่าเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็น
ทำไม
แม่ไม่อยากให้เป็นเหมือนดาดาเดี๋ยวนอนไม่หลับเหมือนดานะ
ฮะ
เดี๋ยวนอนไม่หลับเหมือนพ่อนะ
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่อยากให้เป็นลูก เป็นอย่างอื่นสิ เป็นอย่างอื่นได้ไหม
There's Peter.
ลูกเป็น pilot อย่างเงี้ยเป็นนักบินอย่างเงี้ยได้ไหมอยากเป็นไหม
No, I want to be a military.
แม่จะส่งเรียน มาส่งนายเป็นด็อกเตอร์อย่างนี้ก็ได้
No, I want to be a military.
แต่ไปพูดกับพ่อได้ยิน พ่อไม่ไม่อยากให้เป็นนะลูก ไม่เป็นเหมือนดาดา
ทำไม
เดี๋ยวดูนอนไม่หลับเหมือนพ่อนะ
ทำไมอ่ะนอนทำไมนอนไม่หลับ
เพราะว่าเวลามันเป็นทหารนะที่เนี่ย มันต้องออกไปชีวิตคนอื่น
ฮะ
เราต้องเจอคนอื่นเขาตายเขาเสียชีวิตอย่างเงี้ย เขาเด็ด เขาได้แล้วก็อยู่ก็จะนอนไม่หลับ
อีจะฉันจะนอนไม่หลับเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นแบบได้ถึง พ่อถึงบอกไงแต่ด้าถึงบอกว่าไม่ให้เป็น
Oh, oh, I don't want to be a military.
อ๋อเปลี่ยนใจก่อน
ทำ ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
เพราะเราเห็นไงลูกเห็นคนอื่นเขาได้
In your dream?
ไม่ dream ใช่เพราะอยู่เห็นมาแล้วก็อยู่ก็มา dream เนี้ย เข้าใจไหม
And somebody shoot that guy and you and you cannot sleep. Why, why are you thinking about people die and uh they they don't sleep?
ก็ดาดาเห็นคนอื่นเขา die แล้วก็ดาดาก็ต้อง shoot คนอื่นด้วยลูก เพราะฉะนั้นดาดาถึงนอนไม่หลับอ่ะ เพราะดาก็จะ dream อยู่ทุกวันเข้าใจไหมแต่ดาไม่อยากให้ you เป็นเหมือนดาดา
That's not his job anymore.
ดาไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วลูกดาดาออกมาแล้วดาดาก็ไม่ต้องไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดาไม่อยากไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวดานอนนอนไม่หลับอีก เข้าใจไหม
ทำไมเขานอนไม่หลับ Think thinking about people die.
ใช่จริง
Why? Why that?
บอสพูดเบาๆหน่อยลูก
Why is that? Why is that? Why is not his job?
ดาดาเลิกทำแล้วแต่ดาดาก็ยังเป็นอยู่แต่ดาไม่ต้องไปแล้วแต่ดาดาก็ยังเป็นอยู่
Why he don't want to be a military? He cannot sleep.
เพราะว่าก็เป็นแล้วไงลูก
Why he cannot sleep?
เพราะว่าดาดานอนไม่หลับเพราะว่าดาดาเห็นเขายิงแล้วก็ยิงคนอื่นด้วยแล้วก็เห็นเพื่อน die อย่างเงี้ยด้วย
And you dream about it?
ก็ทีมแล้วพ่อถึงบอกว่าไม่ให้ you เป็นไง you เป็นอย่างอื่นไง
ฉันจะลองนอนไม่หลับเหรอ
อะถ้า you อยากเป็นก็เป็นแม่ม้าไม่ได้ว่า
I don't want to be a military.
เอาไหนบอกว่าอยากเป็นไม่อยากเป็นหรอ
No, I don't. I cannot sleep, so I don't want to be a military.
ถ้าอยากเป็นก็เป็นหมาม้าเขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าแม่
I don't want to be a military.
กับแม่บอกเฉยๆแต่ว่าถ้า you ยังอยากเป็นก็เป็นแต่ถ้าบอกแล้ว you
ไม่อยาก be military.
เนี่ยอยากเป็นอะไร เป็น pilot ได้ไหม
I don't know what to be.
<laughs> ยังไม่รู้อีกเหรอ เป็นอะไรก็ได้ขอให้ลูกเป็นคนดีโอเคไหมได้ไหมเนาะ <laughs> คุยกันกับลูกก็คุยภาษาอังกฤษแล้วคุยภาษาไทย นี่
Garden.
นี่เหลือแต่มะเขือเทศละ
No.
อีกสองสามวันก็กินอีก ซื้อแตงกวาหาซื้อได้แต่ว่า
No. Mama.
อะไรอีกอ่ะ
Mama.
อ่ะเดี๋ยวก็พาไปปั่นจักรยานแล้ว you ก็ shoot สิ เนี่ยรอมันก่อนให้มันเนี่ยมันมีกากบาทขึ้นมา you ก็จับ เอ้ยอิ่มแล้ว
อะไร
บ้านอยู่ใกล้เมืองนะปั่นจักรยานไปก็ได้ ไม่ต้องเอารถไป ประมาณไม่ถึงกิโล
Don't let me.
ประมาณแปดร้อยในแปดร้อยเมตรบางทีก็ปั่นจักรยานไปซื้อเอง
Don't make a
เพราะว่ามันไกลมันไม่ได้ไกล
don't make a video
ทำไมไปแล้ว
because everyone don't.